สุดยอดแห่ง RoV น้องตายตบเกรียนนะฮะ เกรียน หัดเล่นน้องต่ายนะฮะวันนี้ สุดยอดแห่งความน้องต่าย อากาศหนาวอ่ะ น้องต่าย การเดินทางของเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจยิ่งทำให้เรามั่นใจ เล่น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 แมวแมวแรง กดผิด ชิบหาย ช่วงนี้มันเป็นอีเวนต์อยู่นะ เริ่มเลยเริ่มกันเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่โกรธวะ โอเค เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่ง น้องตายอยู่ไหนวะน้องตาย นี่ไง จัดว่าแจม ไม่มีแทงว่ะ ผมเล่นน้องต่ายอ่ะวันนี้ รอพวกมันกด สวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งคนนะฮะ ไอฟู เฮ้ยเกลียดมึงว่ะ โอเคมาแล้ว น้องตายครับ
เสียงมีเสน่ห์หลายเนาะ ตั้งแต่พูดแล้วพอร้องออกมานี่เสียงมีมนต์เสน่ห์มาก เสียงเพราะมาก
ตอนที่เข้ามานี่มีปก
มันมีอาการความไม่สม่ำเสมอ
คลิปอยู่ป่ะมีปกคลิปรูปเป็นรูปกระต่ายป่ะมีไหม
เสียงของพงษ์เป็นเสียงที่คนบ้านเราชอบมาก อย่าว่าแต่คนอีสานเลยคนที่ชอบฟังเพลงลูกทุ่ง
เพียงการเติบโตเรียนรู้เข้าใจกันมากกว่า
ได้เพราะแต่ขาดรายละเอียด
การเดินทางฉันและเธอ
นะครับโชคดีครับ
อะไร นักเลงเป็น อะไรนักเลงอะไรเป็น อะไรของมึงเนี่ย เป็นพินเหรอมึงอะ มีโอเค
อยากยืมมาใช้สักงานสองงานใช่ไหม
นักเลงอ๋อหมายถึงว่านักเลงแป้นพิมพ์เหรอมึงอะใช่ไหม ใช่ครับหัดเล่นอยู่แล้ว หัดเล่น ดูว่าใครจะเทพแค่ไหน น้องฟูนะ อ๋อเหรอ
สวัสดีครับพี่เป้า
อ๋อเหรอ น้องฟูนะอ๋อเหรอเชื่อไหม ควรจะเชื่อดีไหม
ครับ ชื่อเล่นว่าชื่อแงะ แงะครับ
มาแล้วเว้ย
ไม่ใช่เงาะนะแงะไม่ใช่เงาะเป็นแงะ
โอ้ยแหลกแหลก
พูดไม่ใช่เงาะอีกทีนะ ไม่ใช่เงาะเป็นแงะ
ชิดเดินไม่ได้ <laughs> เน็ตกาก เน็ตกากเน็ตกากเว้ย
ทำอะไรอยู่ครับ
เชี่ยไม่เดินวะ
อาชีพผมรับจ้าง
รอเน็ตก่อน
มีอาชีพเสริมนิดๆหน่อยๆตัดผม
สวัสดีครับพี่จ๋าสวัสดีครับ
ไม่ได้บ้าง ก็มีที่
เอาเลย
หากินประมาณสัก4 ไร่
อย่างนี้ต้องลุยละ
ที่พักผมก็เหมือนแคมป์ที่ทำก่อสร้าง
น้องมาร์ค
ต่อเล้ามา
มาไปกันหมดแล้วสมอง
แอมก็อาศัยอยู่กับลูกชาย
จัดการนะครับ
กู้เลยเพราะ ไม่มีอะไรไปอ้างอิงเขาไม่มีอะไรไปแบบว่าไม่มี หลักฐาน
ตบเกียร์นะ
เพราะว่าเรา
โอ้ยติดเชื้อชิบหายละ เฮ้ย มาดิมาดิ
ไม่ได้สักบาทก็มีวัน
มาดิ
ต่อวันนะ
เฮ้ยของกูยังไม่ออกเดี๋ยว
เขารับรู้อยู่ว่า
ส่งอะไรมาเนี่ยมาร์ค
เขาสงสารพ่ออยู่
เอ้าชิบหายกดผิด เอาแล้วเอาแล้วชิบหายแล้วกู ใครได้แชร์ภาพมาวะ หนี
เหมือนแกพูดเหมือนแกไม่ค่อยมีอนาคตนะคนอื่นก็มีอาชีพได้
ปรับ ตรงนู้นแบ็กแมนทำอะไรเนี่ยแบ็กแมนฟาร์มอยู่ โอ้ยชิบหาย เอาละเอาละอุ้ยตรงนู้น
คือให้ความ
ไปช่วยตรงนู้นกัน
ลูกไม่ค่อยดี
อีแบ็กแมนตรงนี้ไม่มาช่วยกันเลย
อาชีพรับจ้างเขาก็
โอ้โหชิบหายละ ยิงมันป้อมเอ้ย ไม่ทัน ล่วง อะไรเนี่ย ส่งให้ดูภาพมันไม่ชัด ใช่มันไม่ชัดอยู่แล้ว เพราะ240เพราะเวลาอัดมัน240ถ้าปรับ360กูนี่เดินไม่ได้เลยบอกตรง ว่าแพ้ไหม เอาอีกอะ ไอ้แบ็กแมนที่ไงมึงไม่ช่วยกันเลย ยิง จัดว่าแจ่มอะ ไปเว้ยไปเว้ย เพียงการเดินทางหนึ่งเดือนสัปดาห์ ยิงครับยิงครับ แม่งปลาหอกอย่างเทพ จริงๆเล่นไม่เป็นหรอกเอามาเอาไอ้เชี่ยมาตอนไหนวะ มาทำไม สตาร์ทไปก่อน ไอ้เชี่ยหนีไม่ทัน โอ้ กูสู้แทงไม่ไหว มึงมากันตรงนี้มั่งเฮ้อ ชิบหายไม่มาช่วยเลยยังแม่งเล่นแต่เลนกลาง
ชอบสายันเป็นชีวิตจิตใจเลยไหม
ครับผมชอบตั้งแต่ผม
เอาแม่งออกกันหมดเหรอ
3ครับ
ผมใครก็ชอบนะสายัน
ครับช่วงนั้นโอ้ รู้สึกว่า สายันออกมาร้องหรือออกมาแสดงที่ วัดหลวงอรัญผม
ขอคนช่วยใหญ่เลย
เขาบีบ แตรรับผู้โดยสารไปดู
มาดีมาดี น้องต่ายตบเกียนแตกครับผม
ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
ไปไหนน้าแดงไปไหนแล้วอ่ะ น้าแดงสองอ่ะน้าแดงสอง
ตัวเล็กนิดเดียววิ่งตามรถ โอ้รถไป พอดี
ยังเด็กอยู่เนาะ ก็ยืนอยู่ไกลๆมองไม่เห็นเบียดเบียดดัน
ปลาครับปลาหอกอย่างเดียวตอนนี้
ไปดูข้างหน้าเลยยาวเลยแต่คุยสายยาวดีใจยังสมัยนั้นที่เฝ้า
อืม
เหมือนกันสมัยผมเด็กๆเนี่ยเขาแห่ป้ายบอก
ปับ ปับ
นกแก้วพูดได้มาแล้วรถแห่ก็นกแก้วพูดได้มาแล้วโอ้โหวิ่งตามรถแห่อยากเห็นนกแก้วพูดได้
ปับ โอ้ย
วิทยุนกแก้ว
หน้าแดง <laughs> หน้าแดงหายหน้าแดงหาย
ขาดกระแบทำเสียงปลอมเป็นนกแก้ว โอ้ยแล้วแกไปซุ่มอยู่หลังคนจับได้พระทายกกระทืบแทบแย่
โอ้โหมันรุมกันอย่างนี้
กำลังจะบอกอย่างนี้พี่แงะ
โอ้
พี่แงะนี่ถ้าร้องเพลงปากเปล่านะ น่าฟังกว่าตอนมีดนตรี
ไม่มาช่วยกันเลย
ครับพอร้องมีดนตรีเนี่ยส่วนของพี่ไม่มีเลย ไม่มีส่วนเลยครับผมส่วนที่มันจะลงของมันน่ะ ขึ้น
แบ็คแมนแม่งทำหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย
ใจดำหนอ ทำเธอเศร้าอะไร
ไหนอะไรวะเนี่ย โดยพลังอันหอกอันกล้าแกร่งของเขานะ ซึ่งมีพลังอันแรงสูงนะ ปลาทีหนึ่งนี่รู้เรื่อง ถ้าออกของครบมานะ อย่างโหดอะกระต่าย หรือเปล่าไม่รู้นะ
ไปเจอเด็กที่ร้องเพลงเดียวกับพี่หรือร้องสายันด้วยกันแล้วส่วนเขาตรง
มาดีมาดี มาแล้วกูมาช่วยแล้วเพื่อน
พี่แงะ แพ้เขาแน่ครับผม
ไหนมีอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ชนะใจผมครับครับ เชิญสุนารีครับ
ค่ะ
ไม่มีงั้นกู
เก่งนะคะแล้วก็
ฟาร์มนี้ก่อนแล้วกัน
ลูก รายละเอียดความเป็นสายันสัญญาคือเข้าใจเลยคนที่แบบชอบมากๆหนูก็เป็นคนที่ชอบสายันเหมือนกัน ทุกอย่างได้หมดแต่ช้า
จัดว่าเจ็บ จัดว่าแจ่มอะ
พี่แงะช้าหมดเลย
จัดว่าแจ่ม
delay หมดเลยฮะ delay แบบ อย่างเห็นได้ชัดเลย แต่คราวนี้มันต้อง
ป ลาหอกครับตอนนี้
ทั้งยวงเลยแต่อย่างอื่นโอเคละค่ะพี่จ้ะขอบคุณค่ะ
ปลารัวๆตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ต้องรีบปลา ปรับ เดี๋ยวแม่งมา
เดี๋ยวกันมาเดี๋ยวกันกระดู
ต้องรีบปลา โอ้โห นั่นไงกูว่าแล้ว ปรับ
มีครับวันนี้รู้สึกว่ามี
อย่า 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 โอ้ย
มาร้องเพลงสายันครับออกทีวีด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ มีคนโทรมา
ทีร้องเพลง